ตอนนี้ก็มาถึงงานแล้ว
ใหม่ สบู่อิงออนสกัดเข้มข้นสูตรน้ำนมแพะทางเลือกของสัมผัสที่ดีเด้งด้วยสูตรน้ำนมแพะเข้มข้นพร้อมน้ำมันสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละผิวสวยเลือกได้สวยจริง ใส่ถุงได้กระเพาะปลาเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้มาถึงงานแล้วจ้ะมาถึงงานแล้ว
คุณสี่ด้วยขึ้นมาค่ะ นี่แม่ข่าวพวกเขาเข้าไป แล้วรอก่อนนะพวกเธอรอก่อนจะมีรอก่อนเดี๋ยวอยู่บล็อกนี้ ข้างบนนี้เหรอไม่ได้แล้วเหรอ ยืนเท่านี้ใช่ไหมเป็นบล็อกนี้ใช่ไหม อ่ะยืนขึ้นไปขึ้นไปแกนบล็อกนี้นะเพราะหัว เหลือใคร อ่ะก็มึงลงมาเลย
ทำ ครับ
คูณสี่อยู่ไหนคะ รู้เรื่องปะเนี่ย
รู้จักฟังกันดีๆแล้วกันยืนยืนนะ อ้าวเหรอ
ไม่รู้เรื่องพอจับบล็อกก็ไม่รู้เรื่อง
เอ่อเสียงออกไม่กันหมด
อ่ะถ้าเขาลงมาเธอลงมาแบบนี้เข้าใจไหมคะ
เฉยเฉย
สามเผ่าจะมาสามเผ่า
ครูจะให้เราไม่ใช่หรอ
พี่กา
ฮะ ฝั่งนี้มาเลย ไปยืนนะของเขานะ คุณสอง อ่ะ หนู รู้กันไหมนะฝั่งนี้ มา อีทางมึงนั่นแหละ อ่ะบล็อกสุดท้ายก็ออกนะคือสองคนนั้นแหละแล้วถ้าเกิดสองคนนั้นมาให้มันอยู่ข้างๆเข้าใจไหม
คนยังบ่หลาย คนยังบ่หลาย
เป็นบล็อกนี้นะ สองสามให้อยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
จะมีลงมาข้างล่างก่อน จะมีลงมา เดี๋ยวจะเรียกก่อนนะ อ่ะเข้ามาฟ้อน เซตเอกีเซตบี
โอเค
อะไร
ฮะ เอาขึ้นบอก
ฉากสองไงที่บอลข้างหลังเซตเอน่ะ ฉากสามหรือฉากสอง อ่ะมัวอีกแล้วจะดีขึ้นไปค่ะ
เขาเช็คแขน
ใครเขาเซตบีบ้างอยู่
แขนมาก่อน โอเคไหม
อ่ะไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ชะนีอยู่เฉยๆบอกชะนีไม่ต้องไปทำอะไรอยู่เฉยๆ
โอเคครับ
ชะนีไม่ต้องไปสะลวนกับเขา
เดี๋ยวเด้อเอ่อ
บอกให้ชะนีลงมา
ทีหลังมีตู้ไหน ตู้กีตาร์อยู่เนาะโอเค อยู่เอาขึ้นบ่
มุกอยู่ก่อน ใครที่ไม่ได้ฟ้อนเสริม ฉากฟ้อนออกครั้งแรกเนี่ยให้ออกกับเขาด้วยเข้าใจไหมคะจนกว่าเขาจะเต้ยเสร็จไม่ใช่สารแนลงไป
เดี๋ยวออกไปได้จ้ะ เออถ่ายจึงไปก่อนเดี๋ยวออกไป
ไม่ได้ให้ลงไปตาเด ลงไปก่อน ใครอยู่แถวหน้าฝั่งนี้บ้างยกมือ ยก ยก มาอีก
เออเหมือนเดิม ชื่อแล้วก็เบอร์
เดี๋ยวได้เถียงกันหยุด เซตบีเอาแถวหน้าฝั่งนี้มายืนนี่สิ
กำลังไหว้ครู
อะไรเอาก็ไปสิ
โอเคครับชาวรวมครับอ๋อทดสอบ
โอ้
ไม่
มื้อนี้มาบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมพี่น้อง
ไม่ศิลปินนะครับคนไหนที่จะใช้นะครับ
โอ้บ่แม่นสามเผ่าสามเผ่า
ก็ขึ้นมาเช็คด้วยนะครับ
สามเผ่า
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้ว มอสเดี๋ยวรอแป๊บนึงมอสพี่ขอห้านาที
สามเผ่าอุดรธานี สามเผ่าสามเผ่า